ความหวังจากรัฐบาล ต้องเต ผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อหวังรัฐบาลผลักดันอุตสาหกรรมหนังไทย จริงจังไม่ใช่แค่มาถ่ายรูปแล้วบอกเป็นซอฟต์ พาวเวอร์ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทยที่มีกระแสแรงมากสำหรับภาพยนตร์ เรื่องสัปเหร่อที่กวาดรายได้ถล่มทลายเตรียมพุ่งทะยานสู่ 800 ล้านทำเอาต้องเต ธิติศรีนวลผู้กำกับภาพยนตร์ดังถึงกับปลื้มจนน้ำตาไหลขณะที่ทางรัฐบาลชื่นชม และยกให้ภาพยนตร์สัปเหร่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์วงการบันเทิงไทย จากความสำเร็จอันท่วมท้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ต้องเต ธิติศรีนวลผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อได้กล่าวในงานเสวนา จากจักรวาลไทบ้านสู่พลังอีสานสร้างสรรค์ ทางช่องไทย PBS โดยในช่วงหนึ่งได้แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาถึงประเด็นซอฟต์พาวเวอร์และการผลักดันของรัฐบาลหลังความสำเร็จของหนังสัปเหร่อ โดยต้องเตระบุว่าจริงๆหนังผมน่าจะเดินทางได้สุดประมาณนี้แต่ผมคาดหวังว่าเรื่องต่อๆไปไม่ใช่แค่ของผมเรื่องต่อๆไปในวงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์อยากจะได้รับการสนับสนุนจริงจัง เหมือนเราอาจจะสร้างปรากฏการณ์หรือกระแสจากกระแสที่ไม่มีคนพูดถึงกลายเป็นกระแสหลักแล้ว ทำให้วงการภาพยนตร์รู้สึกว่าทำให้วงการอื่นอย่างเช่นรัฐบาลมองเห็นถ้ามันมีหนังเรื่องอื่น ที่มันดีก็อยากให้มา support อย่างจริงจังไม่ใช่แค่มาถ่ายรูป ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เข้าใจหนังสัปเหร่อจริงๆเลยก็ได้แค่มาถ่ายรูปแล้วบอกว่าหนังสัปเหร่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์ อย่างผมก็ยังไม่รู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรตอนผมทำผมยังแบบเอ้าหนังผมเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือผมยังไม่รู้เลยแต่ถ้าผมได้รู้หรือได้ทำความเข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรหนังไปไกลกว่านี้มีซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแน่นอน ดังนั้นหากมีการพูดคุยหรือเสวนากันในวงการที่คุณต้องการนำซอฟต์พาวเวอร์ไปเผยแพร่ต่อในต่างประเทศ หรือจะพาเขาไปก็ขอให้พาไปจริงๆไม่ใช่แค่หนังเรื่องนี้โกอินเตอร์อย่างหนังสัปเหร่อที่ไปฉายต่างประเทศ9ประเทศก็ไม่ใช่รัฐบาลพาไปแต่เรานำหนังไปขายเองหนังไปด้วยตัวเอง อันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับ